สวัสดีครับผม Tanum Channel ครับผมเนาะ วันนี้นะครับมีอะไรมานำเสนอนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้นำเสนอเป็นตัว แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับผมพอดีมีเพื่อน ถามมาว่าแบตชุดที่ผมประกอบล่าสุดนะครับ จะเป็นแบตลิเธียมเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นแบตลิเธียมแบบแบตลูกยาวนะ100 แอมป์นะครับผมนี่นะครับอยู่ตรงหน้านี้นะนี่นะครับผมเนาะ นี่ครับ4ก้อนนะครับ แรงดันก็ตกก้อนละ 3.2 นะครับ ประมาณ 3.2 นะ นี่ครับ3 4 12 นะก็จะ 12 โวลต์กว่าๆนะครับ พร้อมด้วย BMS นะครับ ตัวนี้นะเป็น BMS นะครับ BMS Start รถนะครับ ตัวนี้นะนี่นะครับผมเนาะ150 แอมป์นะครับผมมี Active Balance ด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ต่อ Active Balance นะ คือใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ใช้ตัวนี้ Active Balance ตัวนี้ในตัวของ BMS ไปเลยนะครับผมเนาะ ก็ยังไม่เห็นปัญหานะตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ใช้มาประมาณสัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เดือนกว่าแล้วครับ เดือนกว่าแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผมซื้อมาเดือน ที่แล้วนะจำไม่ได้เดือนพฤศจิกานะครับเนาะแล้วก็มาธันวานะครับเนาะก็ธันวาก็เดือนนี้นะครับ ก็ประมาณเดือนเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ผมเนาะก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับ ผมใช้กับ charger นะครับ ตัวสีดำตัวนี้นะ เป็น MPPT นะครับ DC to DC นะ ตัวนี้เลยนะครับคู่กันนะ มันทำงานได้ work มากเลยนะครับ ตัวนี้ทำงานได้ค่อนข้าง work เลยนะ ตัวนี้นะครับเนาะ ก็ต่อไว้อะไรเรียบร้อยแล้วล่ะครับผมเนาะ แผงส่วนแผงเนี่ยผมใช้แผง half cell นะ2แผงนะครับ แผงละ 445 วัตต์นะ2แผงนะครับ มันตกแผงละ 40 โวลต์กว่าๆนะครับผมเนาะ มาดูครับผมต่อเป็น อนุกรมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแรงดันมันมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะ ตอนนี้เวลา 13 บ่ายโมงนะ อันนี้คือผมเปิดโหลดต่อโหลดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ปิดก่อนละกันนะ ปิดโหลดก่อนนะ ปิดทุกตัวแล้วนะครับผมเนาะ ตอนนี้คือเครื่องไม่ทำงานนะ เครื่องอะไรไม่ทำงานนะครับผมเนาะเดี๋ยวมาดูแรงดันแบตก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูแรงดันแบตก่อนนะ เท่าไหร่นะครับ แรงดันแบตตอนนี้ 13.38 นะครับนี่นะครับดูที่มิเตอร์นะ มันก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ผมชาร์จตั้งแต่เช้าเลยนะ 13.38 นะครับ 37 38 ประมาณนี้นะครับผม แรงดันแบตเตอรี่นะ มาดูแรงดันที่แผงครับ ตอนนี้คือแผงจะเป็นโวลต์ลอยนะ เพราะยังไม่ได้เปิดเข้า charger นะครับได้ 89 นะครับ 89.1 8.2 นะครับ แล้วแต่แดดนะแดดบางทีก็หุบบ้างบางทีก็จ้าบ้างนะครับ นี่นะครับ 89 นะตีไป เลขกลมๆแล้วกัน 89.9 นะครับ 89.4 ประมาณนี้นะครับ 89 โวลต์นะ ทีนี้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวแบตเตอรี่ก่อนนะนี่นะครับอันนี้คือเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะ ปึ๊บ ดูนี่หน้าจอนะ หน้าจออาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวผมต้องซูมก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอก่อนนะ นี่นะครับ ผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะ ตอนนี้คือ ตัวนี้คือไฟ จากแบตเตอรี่นะครับ 13.4 โวลต์ นะครับผมตั้งเป็นแบตลิเธียมนะครับเนาะ เดี๋ยวจะลองเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะ เบรกเกอร์ขึ้นแล้วครับนี่ครับ สัญลักษณ์เมื่อกี้นี่ก็หายไปนะเป็นรูปที่กำลังชาร์จอยู่นะครับ ดูนะครับมันมากี่กิโลวัตต์นะครับได้4แผงนะครับได้เท่าไหร่นะ 3.5 นะครับ นี่ครับ 3.5 กิโลวัตต์หรือเปล่ากิโลวัตต์ฮาวนะครับนี่นะครับ 3.5 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ได้ ตัวนี้นะครับ PV มาจากแผงนะ 89.9 89.2.3 นะครับ เนาะได้ 0.6 แอมป์นะครับ58 วัตต์นะครับตอนนี้มันกำลังชาร์จลงอยู่แบตเตอรี่อยู่นะครับ ชาร์จอยู่ที่ 13.8 โวลต์นะครับ 13.8 โวลต์นะครับ 4.2 แอมป์นะเป็น MPPT นะครับเป็นแบตลิเธียมไอออนนะ นี่นะครับประมาณนี้เลยมันบอกหมดเลยนะ กดแช่ไว้นะครับ นี่ครับมันก็จะบอกงี้นะ โซล่าเซลล์ PV นะครับมาเท่าไหร่นะครับ แบตแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเนาะมันจะมีให้ตั้งค่าหมดเลยครับตรงนี้นะผมตั้งเป็นแบตลิเธียมไอออนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วมันก็จะที่เหลือมันก็จะตั้งค่าให้อัตโนมัติเลยนะแล้วแต่เราจะตั้งก็ได้นะครับตั้งเป็น manual ก็ได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่อยากตั้งอะไรมากมายนะครับผมก็มีจะมีประมาณแค่นี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ นะครับอันนี้จะเป็นความสว่างของหน้าจอนะ ผมไม่ได้เอานะครับผมปิดไว้นะ แล้วก็ save นะครับตั้งเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ save นะ เอาเลยอีก แล้วก็ save นี่ครับปุ่มนี้ปึ๊บ มันก็จะออกมาหน้าเดิมนะ นี่ครับเห็นไหม นี่นะครับ ตอนนี้คือมันใกล้จะเต็มแล้วนะครับมันพยายามชาร์จ ที่แรงดันที่ประมาณ 13.9 โวลต์นะครับแอมป์ก็ 3.8 แอมป์นะครับประมาณนี้นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผมก็ใช้ก็คู่กันก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็แบตลูกนี้นะครับผมจะมาใช้กับตัว อินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับซึ่งปีหน้านะครับผมอาจจะสั่งเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดมาใช้นะครับเดี๋ยวจะสั่งแบตเตอรี่มาอีกชุดหนึ่งนะครับให้มันเป็น24โวลต์นะครับเอามา อนุกรมกันนะครับผมเนาะให้มันเป็น24นะตอนนี้ผมมีแค่12นะครับมีแค่12โวลต์นะ12โวลต์100แอมป์นะครับผมเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับของผมก็ยังไม่มีระบบอะไรที่ซับซ้อนนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะ charger ก็ใช้ตัวนี้นะครับผมเนาะส่วนตัว SRE สีขาวนะครับผมยังไม่ได้เอาออกมา test มาเล่นนะครับผมเนาะก็คือลองใช้สีดำไปก่อนผมเห็นแล้วมัน work ดีนะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้เลยนะครับใช้เป็นกิจจลักษณะอะไรนะ ตัวนี้นะครับดีเลยนะครับผมเนาะ พอมันเต็มปุ๊บมันก็ตัดนะมันไม่ได้มัน ไม่ใช่ว่ามันไม่เต็มนะมันชาร์จเต็มแล้วไม่ตัดนะไม่ใช่นะครับ มันตัดนะครับผมเนาะแล้วก็ มันจะมีฟังก์ชันอะไรนี่แหละนะครับเป็นการดูแลบำรุงรักษาแบตเตอรี่เราด้วยนะครับตัวสีดำนะครับผม เขาบอกว่ามันมีหลากหลายอย่างนะใน option ของมัน